สวัสดีครับวันนี้เรามาทำโจทย์เป็นจริงกันเนาะก็คือ บอกว่าอะไร ถ้าเป็นจริงที่ทำให้ฟลอร์ของ R บวก19ส่วนร้อยนะครับบวกไปเรื่อยๆนะจนถึง90ส่วนร้อยนะเท่ากับ546นะจงหาค่าของ floor 100 R เนาะซึ่ง floor ก็คือ จำนวนเต็มบวกที่เอ๊ยจำนวนเต็มที่มากที่สุดใช่ไหมครับที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ x เนาะก็คืออย่างเช่น floor ของ 1.01 น้อยสุดของมันก็คือเอ๊ยมากที่สุดที่น้อยกว่าก็คือ 1นะ floor ของ 1.99 นะครับก็เท่ากับ1ถูกไหมก็คือจริงๆพูดง่ายๆก็คือ floor คือการปัดลงเนาะเออครับ แต่ว่าอาจจะจำผิดกับตัวติดลบได้นะเพราะว่าถ้าติดลบนะครับ ลบ1.52เนี่ย ปัดลงมันไม่ใช่เหลือลบ1เนาะมันกลายเป็นลบ2นะครับ ที่มากที่สุดที่น้อยกว่ามันเนาะ โอเคนะครับมาเข้าโจทย์กันดีกว่าเราจะรู้ว่าทุกตัวเนี่ยเป็นจำนวนเต็มถูกไหม แล้วแต่ละตัวเนี่ยมันเพิ่มเท่าไรครับ 0.01เนาะ ใช่เปล่าตัดจากก้อนหนึ่งไปก้อนหนึ่งเพิ่มทีละ0.01ซึ่งทั้งหมดมันมีทั้งหมดกี่ก้อนครับ จำนวนตัวเราก็คือ n นะครับเท่ากับ 91ลบ19บวก1ถูกไหมก็เท่ากับ73 73ตัวเนี่ย สมมุติแต่ละตัวเป็นเราก็ต้องหาก่อนเนาะว่าเฮ้ยน้อยสุดที่เป็นไปได้มันคือเท่าไรนะครับ แล้วก็ก้อนด้านหลังเนี่ยมันก็อาจจะมากกว่านั้น1ค่า1หน่วยเนาะแสดงว่าเรามาหากันก็คือ73หารกับ546นะก็จะได้7นะ 49แล้วก็ ก็เป็น5 3ปึ๊บ3 21ใช่เปล่า 79 5เหลือ35เนาะ แสดงว่า เราจะได้ก้อนแรกๆเนี่ย38ก้อนเนาะ38ตัวเนี่ยรวมกันเป็นค่าละ7แล้วก็ตัวที่อีก35ตัวเนาะ เป็นค่าละ8ถูกไหมครับ โอเคดังนั้นเรามาหาค่าสุดท้ายของ7กันเนาะก็คืออะไร ก็คือ39บวก38ลบ1นะครับก็คือ r บวก56ส่วนร้อยเนาะ ใส่ floor นะครับก็อยู่ในช่วง7ถึง8ในขณะที่ r บวก57ส่วนร้อยเนาะ ต้องมากกว่าเท่ากับ8น้อยกว่า9นะครับต่อเนาะ จะได้อะไรเอ่ย แต่ว่า จริงๆถ้าดูจากตัวพวกนี้เนาะเราก็ทำได้อะไรหลายแบบนะก็คืออันเรียนจะเป็น R 56ส่วนร้อยนะครับเรารู้แน่ว่าเขาต้องน้อยกว่า8เขียน แล้วก็อันนี้ก็เป็น r บวก57ส่วนร้อยใช่ไหมต้องมากกว่าเท่ากับ8เนี่ยเออเราก็ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับเราได้อะไรเอ่ย r นะครับต้องมากกว่าเท่ากับ จริงๆทำอันนี้ด้วย7แล้วก็ น้อยกว่า9เนาะก็บวกนิดหนึ่งนะครับก็คือ R เนาะก็ต้องมากกว่าเท่ากับ อันนี้ก็ 0.56 เอาไปลบใช่ไหมก็คือ 6.44 เนาะ น้อยกว่า7.44นะครับ แล้วก็ R เนาะเราเอา 0.57 ไปลบก็คือ 7.43 เนาะ น้อยกว่าเท่ากับ R น้อยกว่า 8.43 นะครับ ซึ่งเราก็ต้องเอาทั้งคู่เนี่ยเอามา intersect กันถูกไหมก็คือเอาส่วนที่ซ้อนทับมาหาเนาะแสดงว่าลองวาดเส้นจำนวนดูนะครับ อันที่หนึ่งเนาะส่วนอีกค่าหนึ่ง เราเห็นว่าอะไรส่วนที่มันซ้อนทับกันคือตรงนี้ถูกไหมครับแสดงว่า R เนี่ยจะต้องอยู่ในช่วง 7.43 เนาะถึง 7.44 แต่โจทย์เขาไม่ได้ถามแค่ช่วงถูกไหมโจทย์เขาถาม floor ของ 100 R เนาะซึ่งเราก็จะได้ 100 R เนาะ เป็น 7.4 743น้อยกว่า 744 แสดงว่า floor 100 R นะครับ ก็คือปัดลงเนาะก็คือ 743 นั่นเองเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ